จากที่ฝนตก หลายๆวันติดต่อกันนะคะ นี่เราก็มาดูไผ่หวานกันเลยจ้า โอ้ไผ่หวานของเราก็เริ่มออก หน่อแล้วนะคะนี่ นี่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 กำลังมีหน่อสวยๆเลยจ้านี่ ตัวนี้เป็นไผ่หวาน ปลูกกอเดียวก็ได้กินแล้วจ้า เรามาแนมหาอีกสักก่อนนะนี่ เห็นแค่กอเดียวนะคะ เห็นหน่อเดียวนะคะนี่ เราจะเอา ใบของเขาถมไว้ ความชื้น เพิ่มความชื้น ตัวนี้ก็เป็นไผ่ร้อยหน่อ ไผ่ร้อยหน่อนี่ยังไม่เกิดนะคะนี่ นูนนูนนี่แม่นบ่น้อนี่นูนนูนนี่ ว้าว นี่ใช่อยู่นี่ เริ่มออกแล้วจ้า จะได้กิน หน่อไม้สดแกงแซ่บๆละมือนี่ เราจะปลูกไว้ริมคลอง นี่ตรงนี้ก็มีนะคะนี่ นี่เริ่มออกหน่อเล็กๆมานี่ นี่ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งเนาะเราก็จะมาเก็บไปแกง เราจะถมไว้ก่อน ไผ่หวานนี่ไม่ต้อง ต้มนานนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่หืน นี่ กำลังเริ่มเกิดจ้า เราจะเอาใบของเขาถมไว้นะคะ เพื่อให้เขาเกิดความชื้น จะได้แตกหน่อขึ้นมาเร็วๆ โอ้ตัวนี้ก็เป็นแหนงนะคะนี่ แหนง แล้วเขาโตก็เอามาใช้แกงได้เหมือนกันค่ะนี่